ขอกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นเกมเหมือนเดิมครับเล่นเกมออนไลน์นะครับผมเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ ว่าเนื้อหาของคลิปเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับผม ไป go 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 เข้าไปได้ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม บ้านหลังนี้ไม่มีอะไร ไหน ได้แล้วได้ปืนแล้ว ได้ปืน อยู่ตรงไหน เราหาไม่เจอนั่นนี่ ไหนดูสิ ตรวจสอบดูสิเมื่อกี้ เห็นวิ่งว่า เห็นวิ่งอยู่นะ วิ่งมา อยู่ไหน ครับ มัน นี่ไง วิ่งวิ่ง วิ่งเร็วจัด
Double kill. Double kill. Double kill.
เอาอะไรจะเอาอะไร ไหน วิ่งวิ่งเนี่ย วิ่งไปตายใช่ไหม อะไรเมื่อกี้ มันโดน เหรอ ปืนเราอยู่ไหน ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน
Triple kill.
อะไรวะ เล่นยากจัง เรา ไม่ต้องทำไมนะ นะ เราล่มมา ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนครับผม ผมหาไม่เจอ เครื่องบินก็มาด้วย
Unstoppable!
Go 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 อยู่ไหนอยู่ไหน เมื่อกี้อยู่ไหน ไปสิ ไปไอ้น้องไป โอ้ ขับรถ <laughs> ขับรถขับรถ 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 เลือดจะหมดแล้ว ทันไหมทันไหมทันไหม มันซนแม่งเลย ซน <laughs> ขับรถซนเลย
Rampage!
ซนเลย ไล่ซนเลย นี่ไง นี่ไง เสร็จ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  เสร็จเสร็จ เสร็จเสร็จ
Killing spree!
โอน
Killing spree!
อีกสองคนสองคน โอ้โห นี่ไง วิ่ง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 หนีเหรอวิ่งหนีเหรอ
Killing spree!
อีกหนึ่งโอ้สามคนเลย สามสามสาม สามสาม สามสามสาม สามสามสาม สอง
Killing spree. Killing spree.
สามคน ไอ้นี่วิ่งเร็วจัด
Killing spree.
วางลูกซอง
Killing spree. Killing spree.
โอ้
Killing spree.
เนี่ยเรามีพลัง อย่าวิ่งวิ่งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
Killing spree.
โอ้อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ข้างขวามือข้างขวามือ วิ่งหนีแล้ววิ่งแล้ว
Killing spree.
วิ่งแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว วิ่งเร็วมาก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 วิ่ง เร็วมากวิ่งเร็วมากเร็วมาก
Killing spree.
วิ่งเลย
Killing spree.
โดนตัวหัวเลยนะครับผม โอ้วิ่งมาใส่เลย วิ่งมาใส่เลย
Killing spree. Killing spree.
วิ่งมาใส่ วิ่งมาใส่เลย
Killing spree.
เรียบร้อย อยู่ข้างหน้านี่ หน้าอยู่ข้างหน้า เราไม่มีปืนนะ เราจะไปเอาปืนก่อน นี่ปืน อยู่นี่ เราได้ปืน อะไร อีดาบใช่ไหม ได้ดาบ มาดูสิ อยู่ไหน เอ๊ะวงกลมใช่ไหม เมื่อกี้เห็นรถ รถอยู่ไหน ถึงละเรา จะมาทันไหมล่ะ เอาอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่เจอ ไม่ปรากฏเลย ขับรถมาเลยนะ เลย ที่ไหน วิ่งเร็วจัด วิ่งเร็วจัดโอ้โห โอ้โห ยิงยังแตกเลยเกาะยังแตกเลย โดนยิงโดนยิง วิ่งเร็วโอ้วิ่งเร็วจัด โดนยิงขนาดเลย โอ้โหแสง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  แสง แสงไล่แสงไล่ นี่หนู แสงเกลือ แสงเหนือแสงเหนือ ไปไป go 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 วิ่งไป วิ่งไป รอดไหมรอดไหม รอดไหมรอดไหมรอดไหม ไอ้วิ่งหนีอันนี้วิ่งหนีเลย จัดการมันจัดการมัน
Killing spree!
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างซ้าย กี่เห็นแวบๆ เห็นแวบๆเห็นแวบๆอยู่ข้างซ้าย นี่ไงนี่ไง นี่ไง
Killing spree!
อยู่ไหน ไหนอยู่ไหน โอ้โหสุดยอดไหมครับผม วิ่งแบบไม่ ตกเขาเลยนะเนี่ย บนเขาเลยนะเนี่ย วิ่งบนเขาเลยนะครับโอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อยู่ไหน โอ้โหวิ่งเร็วจัด โน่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 
วิ่งไปวิ่งมากลายร่างเป็นผู้หญิงเฉยเลยครับผม
โอ้โหสุดยอด โดนยิงครับโดนยิงครับโดนยิง
มาแล้วมาแล้วโอ้ นี่ไงโดนระเบิด เอาระเบิดไปกินก่อน เอาระเบิดกินก่อน เอาระเบิดไปกินก่อน วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วมาก
สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้แหละครับผมคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม